เป็นอะไรที่เท่มากๆสำหรับรถ เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้ดำตัดกับสีแดง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ โปรออกรถเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เริ่มจากทางกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยมีการอัปเกรดตัวกระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้ง Raptor วี หก นะคะ ฟอนต์มีการทำสีดำตัดกับสีแดงนะคะ ดูแล้วก็สปอร์ตสวยงามตัดกับสีของตัวรถมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ไฟ แอล อี ดี ทางด้านบนนะคะ มีการทำให้เป็นสีขาวนะคะ สามารถ custom ได้ค่ะ ว่าจะเอาเป็นสีขาวแบบนี้หรือว่าเป็นสีส้มนะคะ ทางด้านบนค่ะ มีการติด Ranger ที่เป็นอะคริลิกนะคะ เป็นสีแดงตัดกับสีของตัวรถสีดำดูแล้วก็สปอร์ตสวยงามมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ทางด้านบนของเรานะคะ มีการติดสกู๊ปจมูกนะคะ ตัวนี้เป็นทรงฟิตนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ตัวนี้เนี่ยมีการทำให้เป็นรูปม้าสีแดงแบบนี้เลยนะคะ สวยงามแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฟของเขานะคะตัวนี้ค่ะ จากเดิมๆจากทางโรงงานจะเป็นไฟ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วก็เป็นทรง C-cam ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สว่างมากๆค่ะ แล้วก็ใช้งานได้สะดวกนะคะ ไฟตัดหมอกค่ะ มีให้มาจากทางโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถใช้ในยามที่ฝนตกหรือว่ามีหมอกได้นะคะ เรามาเริ่มในทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ ด้านข้างเรามีการติดซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้เนี่ยมีขนาด ห้า นิ้วนะคะ เป็นดำด้านไม่ได้มีการเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถแล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการอัปเกรดตัวล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตัวนี้เนี่ยเดิมๆเนี่ยเขาจะเป็นแม็กขนาดขอบ สิบเจ็ด น้องกะทิอัปเกรดเป็นตัวล้อแม็กนะคะ ขนาดขอบ ยี่สิบ เป็นแม็กของ Oasis ดำเงาตัดกับคลิปสีเงินนะคะ ซึ่งดูแล้วก็สวยมากๆค่ะ ประกบคู่กับยาง เอ็ม ที นะคะ ซีรีส์ของยางตัวนี้อยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ แล้วตัวนี้เนี่ยก็เป็นยาง เอ็ม ที ค่ะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากเปลี่ยนเป็นยาง เอ ที ก็สามารถแจ้งน้องกะทิได้ค่ะ ตัวนี้มีการทำยกหน้าให้ สอง นิ้วด้วยนะคะ และมีการอัปเกรดนะคะ ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นให้เลยนะคะ ใส่ปีกนกของยงนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ช่วยเพิ่มการขับขี่ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ กระจกมองข้างของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีโคมไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วนะคะ สามารถใช้งานง่ายแล้วก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ ฟิล์มของเราค่ะเป็นฟิล์มแบบเซรามิก สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเข้มได้นะคะ มีมาตรฐานการติดตั้งให้จากโชว์รูมของเรานะคะ กันสาดข้างค่ะติดให้ทั้ง สี่ ชิ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ติดตั้งให้จากทางโชว์รูมทุกคันอยู่แล้วนะคะ ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเลยค่ะ รถ Ford ต้องมีนะคะ เป็นลายสติกเกอร์ลูกค้านะคะ ให้เราออกแบบเป็นตัวคำว่า Ranger Next Gen นะคะ ดูแล้วก็สวยงามเป็นสติกเกอร์สีขาวตัดกับรถสีดำดูแล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ จะให้เราออกแบบแบบไหนเราก็สามารถทำให้ได้ค่ะ เบ้ามือกันรอยเล็บรอยข่วนค่ะ เป็นสีดำด้านมี Ranger ตัวนี้ให้ด้วยนะคะ เบ้ามือกันรอยเล็บรอยข่วนนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยความปลอดภัยให้กับลูกค้าสำหรับตัวรถของลูกค้านะคะ มาถึงในโซนของทางด้านหลังนะคะ ตัวด้านหลังของเราเนี่ยก็มีการทำยกให้สองนิ้วเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อค่ะ ตัวนี้ก็จะรับกับตัวล้อแม็กเป็นอย่างดีนะคะสำหรับตัวนี้ ลายสติกเกอร์ Raptor ด้านหลังค่ะ เราติดตั้งให้นะคะ ตัวนี้ค่ะไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ กับฝาด้านท้ายค่ะนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นการทำสีดำด้านนะคะ ฟอนต์มีการทำให้เป็นสีหน้าสีดำตัดกับขอบสีแดง แล้วก็เว้นเบ้าโลโก้ ซึ่งมีกล้องมองถอยหลังให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ อีกไฮไลท์ตัวหนึ่งเลยค่ะ Ranger Acrylic สีแดง ตัดกับสีของตัวรถสีดำสวยมากๆ ดูสปอร์ตแล้วก็ดูเด่นมากๆเลยนะคะ กันชนท้ายค่ะจากทางโรงงานนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ป้องกันการลื่นมาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัวนี้ ภายในห้องโดยสารของเรานะคะ ก็จะดูหรูแล้วก็กว้างขวางค่ะ มีการอัปเกรดตัวเบาะหนังนะคะ ด้านในเนี่ยติดให้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดกับด้ายของสีแดงนะคะ เราสามารถเลือกตะเข็บได้ได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นสีอะไรนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็เกียร์เนี่ยค่ะเป็นเกียร์แบบ หก สปีดแบบออโต้นะคะ สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้จากที่คอนโซลตรงนี้ได้เลยนะคะ หน้าจอของเราค่ะจะมีขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สามารถต่อ Apple CarPlay ได้ค่ะ Android Auto ได้ รวมถึงต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass สตาร์ทรถจากทางระยะไกลนะคะ ผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยค่ะ พวงมาลัยของเรานะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบผ่อนแรงแบบไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาพร้อมมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ให้ครบครันแล้วนะคะสำหรับตัวนี้หน้าจอของเรานะคะ จะเป็นหน้าจอสีแบบ ที เอฟ ที นะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ สามารถเลือกอัตราการเฉลี่ยให้โชว์ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ รถ เอ็กซ์ แอล เอส ออกรถเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่งให้ครบๆออฟโรดแบบนี้นะคะ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ของน้องกะทิได้เลยนะคะ หรือว่าคลิกลิงก์ใต้เพจของน้องกะทิได้เลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ในโซนของต่างจังหวัดนะคะ เรามีการจองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะโอนเงินผ่านเลขที่บัญชีของบริษัทนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเก็บเอกสารให้ถึงที่ค่ะ มีการส่งมอบรถให้ถึงที่เช่นเดียวกันค่ะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ โปรส่วนลด หรือว่าจะเป็นโปรแต่งออฟโรดแบบนี้นะคะ ยังไงทักน้องกะทิเข้ามาได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ